สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับศัพท์ใหม่ๆ ที่นักเขียนนวนิยายควรรู้นะคะ เพื่อรับมือกับแพลตฟอร์มแบบใหม่ และการขยายรูปแบบทางธุรกิจของการขายนิยายของเราค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องคำศัพท์สำคัญสำคัญนะครับในวงการนิยายออนไลน์ของไทยเหล่านี้แหละครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะมาดูกันว่า เอ๊ะ นักเขียนเขาใช้กลไกอะไรกันบ้าง ในการสร้างรายได้ แล้วก็เติบโตบนแพลตฟอร์มดิจิทัล มาทำความเข้าใจเบื้องหลังกันหน่อยครับ
ค่ะ คือคำศัพท์พวกนี้นี่เหมือนเป็นแผนที่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่สำหรับคนเขียนนิยายเท่านั้น แต่สำหรับใครก็ตามที่สนใจเรื่องคอนเทนต์ดิจิทัล หรือว่าการสร้างธุรกิจออนไลน์ยุคนี้ด้วยค่ะ มันสะท้อนกลยุทธ์ที่เขาใช้กันจริง ๆ เลยนะคะ
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มกันที่เรื่องเงินเงินทองทองก่อนเลยดีไหมครับ มีคำว่าเหรียญหรือคุกกี้ อันนี้คงคุ้นเคยกันดีนะครับ เป็นสกุลเงินในแพลตฟอร์ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีติดเหรียญล่วงหน้าหรือ Fast Pass อันนี้คือให้แฟนคลับตัวยง จ่ายเพื่ออ่านก่อนใคร
ใช่ค่ะ ใช่
แบบนี้มันก็ได้เงินเร็วเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการสร้างกระแสเงินสดระยะสั้นที่ดีมากๆเลย ควบคู่ไปกับการติดเหรียญปกติที่ก็จะค่อยๆ สร้างรายได้สม่ำเสมอไปนะคะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจรวบตอนหรือ bundle อันนี้ก็ช่วยดึงนักอ่านหน้าใหม่ได้ดี หรือคนที่แบบอยากอ่านรวดเดียวจบไปเลย
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือเรื่องส่วนแบ่งแพลตฟอร์ม หรือ Rev Split ค่ะ
อ๋อ เรื่อง Rev Split นี่เองที่นักเขียนหลายคนคุยกันเยอะมาก แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ดูว่า เอ๊ะ ใครให้เปอร์เซ็นต์เยอะสุดแค่นั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ คือ 70-30 อาจจะดูเป็นมาตรฐานนะคะ แต่บางทีเนี่ยแพลตฟอร์มที่ให้อาจจะ 60%แต่เขามีเครื่องมือโปรโมทที่ดีกว่ามากๆ หรือว่ามีฐานคนอ่านที่ตรงกลุ่มเป้าหมายเรามากกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะทำรายได้จริง ๆ ให้เราสูงกว่าก็ได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
มันเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขเพียว
พอมีรายได้แล้วทีนี้ก็ต้องมาดูฝั่งคนอ่านบ้าง มีคำว่าวาฬด้วย อันนี้คือ
ๆ อ่า ใช่ค่ะ
กลุ่มที่ใช้จ่ายเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ ต้องดูแลกันเป็นพิเศษหน่อย
ใช่ค่ะ วาฬนี่สำคัญมาก แต่ว่าการสร้างฐานผู้อ่านโดยรวมให้แข็งแกร่งเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ซึ่งมันก็นำไปสู่เรื่องอย่าง Reader VIP หรือระบบสมาชิกอะค่ะ ที่ให้สิทธิพิเศษต่างๆ เพื่อรักษาฐานแฟนคลับเอาไว้
ครับครับ
รวมถึงตัวชี้วัดอย่าง engagement rate ด้วยค่ะ
อ๋อ engagement rate พวกยอดไลค์คอมเมนต์ต่างๆ นี่เอง มันมีผลโดยตรงกับระบบโปรโมทของแพลตฟอร์มเลยอะครับ ไม่ใช่แค่แบบตัวเลขสวยๆ โชว์เฉย
แม่นยำเลยค่ะ คืออัลกอริทึมเขาจะมองว่านิยายเรื่องไหนมี engagement สูงๆ เนี่ย แสดงว่าเป็นนิยายที่น่าสนใจ ก็มีแนวโน้มที่จะแนะนำให้คนอื่นเห็นมากขึ้น เช่นเดียวกับ read through rate เลยค่ะ อัตราการอ่านจนจบ
ครับ
ถ้าตัวเลขนี้สูงก็แสดงว่านิยายเราเอาคนอ่านอยู่จริง ๆ ดึงดูดได้จริงจัง ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณบวกให้แพลตฟอร์มช่วยดันอันดับนิยายเราขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้แสดงว่าการรักษาคนอ่านให้อยู่กับเรานานๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความผูกพันความภักดีแล้วนะครับ แต่มันเหมือนเราส่งซิกบอกแพลตฟอร์มไปเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้ดีนะ โปรโมทหน่อยอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วทีนี้พอเรามีคนอ่านแล้ว จะหาคนอ่านใหม่ ๆ เพิ่ม หรือทำให้คนหาเราเจอง่ายขึ้นล่ะครับ ต้องทำยังไง
อันนั้นก็จะเป็นบทบาทของการตลาดแล้วก็การเผยแพร่แล้วค่ะ อย่างการลงรายตอนหรือ serialization เนี่ย ก็เป็นวิธีคลาสสิกเลยนะคะ ในการค่อยๆ สร้างฐานผู้ติดตามที่รออ่านตอนต่อไป
อือฮึ
ส่วน pre-order สำหรับ e-book เนี่ย ก็ช่วยสร้างกระแสได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยให้มีเงินทุนหมุนเวียนก่อนที่จะวางขายจริงด้วยค่ะ
แล้วไอ้ตัว ARC ล่ะครับ Advanced Reader Copy ที่ว่าส่งให้นักรีวิวอ่านก่อนเนี่ย มันช่วยได้จริงแค่ไหนครับ ในทางปฏิบัติจริง
ช่วยได้มากเลยค่ะ ถ้าเราเลือกนักรีวิวที่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ รีวิวดีๆ ในช่วงเปิดตัวเนี่ย สามารถกระตุ้นยอดขายได้ดีมากจริง ๆ ค่ะ มันเป็นเหมือน social proof ที่สำคัญมากๆ
อ๋อครับ
แล้วก็อีกอย่างที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือ Metadata Tag ค่ะ การใส่คำค้นหรือแท็กที่มันถูกต้องแม่นยำเนี่ย เหมือนเราติดป้ายบอกทางให้คนอ่านที่กำลังหานิยายแนวที่เราเขียนอยู่ สามารถเจอเราได้ง่ายขึ้น ท่ามกลางนิยายเป็นหมื่นเป็นแสนเรื่องเลยนะคะ
โอ้โห กลยุทธ์นี่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่มันยังไปได้ไกลกว่าแค่การขายตอนนิยายอีกใช่ไหมครับ ผมเห็นมีพูดถึงเรื่องสิทธิ์ดัดแปลง adaptation rights ด้วย
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือการมองไปอีก step แล้ว คือมองนิยายเป็นทรัพย์สินทางปัญญาหรือ IP การขายสิทธิ์เพื่อนำไปสร้างเป็นซีรีส์ เป็นหนังหรือแม้กระทั่งเกมเนี่ย เป็นโอกาสสร้างรายได้ก้อนใหญ่เลยนะคะ เราก็ขยายฐานแฟนคลับไปสู่วงกว้างขึ้นมาก ๆ ด้วย
การจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย การมี Story Bible หรือคัมภีร์ข้อมูลเรื่องนี่สำคัญมากเลยสินะครับ เพื่อให้ข้อมูลทุกอย่างมันเป๊ะ มันสอดคล้องกัน
จำเป็นมาก ๆ ค่ะ Story Bible นี่คือแกนหลักเลยในการรักษาความต่อเนื่องของโลก ของตัวละคร โดยเฉพาะเมื่อมีการขยายเรื่องราว หรือว่าต้องส่งต่อข้อมูลให้คนอื่นเอาไปดัดแปลง แล้วมันก็เชื่อมโยงโดยตรงกับการต่อยอด IP หรือ IP expansion ด้วยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสินค้า แฟนมิทติ้ง เพลงประกอบ คือทุกอย่างมันคือการสร้างจักรวาลของเรื่องให้แข็งแกร่ง แล้วก็เติบโตไปได้เรื่อย ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วนิยายออนไลน์เรื่องหนึ่งนี่มีศักยภาพที่จะกลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ได้เลยนะครับเนี่ย ถ้ามีการวางแผนที่ดีตั้งแต่แรก
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากแค่นักเล่าเรื่องอะค่ะ ไปสู่การเป็นผู้สร้างทรัพย์สินทางปัญญา การเข้าใจคำศัพท์ แล้วก็กลไกต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้ จึงเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยค่ะ ในการปลดล็อกศักยภาพตรงนั้น
สรุปได้เลยนะครับว่าการเข้าใจคำศัพท์เฉพาะทางเหล่านี้ มันเหมือนกับการมีเข็มทิศเลย ช่วยนำทางในโลกนิยายออนไลน์ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนนะครับ ไม่ว่าเราจะอยากเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ หรือแค่อยากเข้าใจภาพรวมของสื่อดิจิทัลที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะว่า ในวันที่แพลตฟอร์มมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อัลกอริทึมก็ปรับตลอด พฤติกรรมคนอ่านก็ไม่เหมือนเดิม มันจะมีกลยุทธ์การสร้างรายได้แบบไหนที่เรายังไม่เคยเห็น แล้วอาจจะกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆในอนาคต หรือว่าคุณค่าที่แท้จริงของนิยายออนไลน์เนี่ย มันจะถูกตีความในรูปแบบใหม่ๆ ออกไปได้อีกยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมากๆ